ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม
โดนครับโดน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  โดนโดน โดนครับโดน โดนเต็มเต็มเห็นขยับน้ำดันใส่ครับผม ครับผม แต้มสวยๆครับผม อันนี้แต้มที่สองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูแต้มแรกครับผมแต้มแรกหมายเดียวกันครับผม นี่ครับแต้มแรกแต้มแรก นี่ครับแต้มแรก นี่ครับผมแต้มแรกสวยๆมีโลแน่นอนครับ แต้มแรก นี่ครับแต้มแรกครับผม ให้ดูแต้มที่สองครับ นี่ครับแต้มที่สอง เห็นขยับน้ำตามครับผม ไม้แรกตีไปขยับน้ำตาม ไม้ที่สองรู้เรื่องครับผม อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับผมแต้มที่สอง เต็มปากครับผมกบยาง ซื้อมาทำเองครับซื้อมาประกอบเองครับผมกบยาง เต็มคอครับผม นี่ครับไม้ สภาพไม้ครับผม ป่ายูคา แต้มแรกก็ได้อยู่ตรงนี้ครับแต้มที่สองก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ที่เดียวกันเลยครับผมสองแต้ม ติดตามชมครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม